ทุกเช้าที่ตื่นมาลองบอกกับตัวเองว่าวันนี้เป็นวันที่ดีไม่ว่าฉันจะต้องเจอกับอะไร ฉันจะผ่านมันไปให้ได้ด้วยสติปัญญาของฉัน ฉันจะมีความสุขในทุกวัน ชีวิตเราจะได้รับพรที่ดีจากตัวเราเอง บทเรียนชีวิตของเราแต่ละคนไม่เหมือนกัน ไม่มีใครสามารถตัดสินชีวิตใครได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เราทุกคนต้องเจอเหมือนกันนั่นคือเรื่องธรรมชาติ และยิ่งเราเข้าใจธรรมชาติเร็วเท่าไหร่ จิตใจก็ยิ่งแข็งแรงเร็วเท่านั้น ตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเท่านั้นพอ จะแคร์ทำไมคำคน จะสนทำไมคำนินทา รู้แค่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ได้ ให้ดีเท่านี้พอ เพราะชีวิตและหน้าที่ของแต่ละคนมันต่างกัน แค่ตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเอง ในวันนี้ให้ดีเท่านั้นพอ หน้าที่ที่ต้องรักตัวเอง หน้าที่ที่ต้องดูแลสุขภาพตัวเอง หน้าที่ที่ต้องอดทน หน้าที่ที่ต้องเข้มแข็ง หน้าที่ที่ต้องดูแลคนที่ฉันรัก หน้าที่ที่ต้องดูแลพ่อแม่ หน้าที่ที่เป็นแม่คน หน้าที่ที่ต้องทำงานหาเงิน หน้าที่ที่ต้องเป็นคนดี หน้าที่มันคือความรับผิดชอบ ถึงแม้จะชอบไม่ชอบก็ตาม แต่มันคือหน้าที่ และจงทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ ให้ดีเท่านั้นพอ คำพูดแย่ๆ คำนินทาต่างๆ จากใครก็ตาม มันไม่ใช่หน้าที่ที่เราจะต้องไปแคร์หรือจำไว้ หน้าที่ที่ตัวเราเองต้องแคร์คือชีวิตของตัวเราเอง และคนที่เรารักเท่านั้นพอ เป็นคนไม่ชอบเข้าสังคม ไม่ชอบผู้คนมากๆ ไม่ชอบขี้โม้โอ้อวด ไม่ชอบแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกับใคร ไม่ยึดติดกับสิ่งของภายนอก ไม่ชอบสะสมแค่พอมีพอใช้ ชอบอยู่แบบง่ายๆสบายๆ เข้าใจแค่ว่าเกิดมาชาตินี้เพื่อสะสางไม่ได้เกิดมาเพื่อสะสม อาจไม่ได้มากมีเหมือนใครๆ เพียงแค่ชอบอยู่ในมุมความสุขเล็กๆของตัวเอง ได้ขับรถเล่น ได้ไปเที่ยว จิบกาแฟ อ่านหนังสือดีๆ เสพธรรมชาติ ไม่ก้าวก่ายชีวิตใคร ปล่อยเขา ใครจะเป็นยังไงก็เรื่องของเขา ขอเพียงอย่างเดียวอย่ามาเบียดเบียนกันก็พอ ที่เหลือขออยู่ในมุมสงบแบบธรรมดาธรรมดาของตัวเองก็พอ เวลาของเราเหลือน้อยลงไปทุกที เจ็บปวดก็เท่านี้ ทุกข์ก็เท่านี้ สุขก็เท่านี้ เมื่อรู้ว่าเป็นของเท่านี้ก็ปลงๆเสียเถอะ ใครเขาจะว่าเราไม่ชอบเรา นินทาเราใส่ร้ายเรา หรือเกลียดชังเราก็เท่านี้ ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง คิดดีชีวิตก็ดี คิดไม่ดีชีวิตก็ไม่ดี ทุกๆอย่างอยู่ที่ความคิดของเราทั้งนั้น จะคิดทุกอย่างคาดหวังทุกอย่างย่อมเป็นไปไม่ได้ ใครจะไปใส่ใจทุกอย่างในชีวิตคงไม่ได้หรอก ปล่อยปล่อยมันไปเสียบ้าง วางวางมันลงเสีย ใจที่อิสระคือใจที่เบา เมื่อใจเบาก็จะไม่รู้สึกแบกอะไร อยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุด คือเคล็ดลับที่สำคัญในการเอาชนะทุกปัญหาและอุปสรรคทั้งปวง เพราะวันนี้เป็นวันเดียวเท่านั้นที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ ไม่ใช่เมื่อวานหรือวันพรุ่งนี้ ขอขอบคุณบทความเครดิตอันโน เผยแพร่ PinkPlanetTH Thailand ภาพประกอบ Pixabay เสียงดนตรี Kinemaster ค่ะ